สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุผู้สุคนครับผม เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ จักหน่อยครับ 6 โมงเช้า 6 โมงกว่าๆ มื้อนี้มาแต่เช้าจักหน่อยครับ เพราะว่ามื้อนี้มีภารกิจ พาเฒ่าแม่ไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เฒ่าแม่ลาวจ่มปวดขา พาแม่ไปหาหมอแหน่ว่าซั่น เลยออกมาแต่เช้าจักหน่อย ถ่ายคลิปให้พี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ผมก็จั่งสิเดินทางต่อครับผม ขาดบ่ได้ พี่น้อง FC ผู้เพิ่นถ่าเบิ่งอยู่ก็นี่เนาะ คือความสุขของพี่ของน้องครับ ครับ บรรยากาศบ้านใหญ่เช้าๆ อรุณสวัสดิ์กัน อรุณสวัสดิ์ครับ โอ้ ล้างพื้น สิพาเฒ่าแม่ไปโรงพยาบาล ลาวปวดขา ลาวจ่มปวดขา
อ่ะ เดินเลยค่ะ
ลาวก็เลยว่าพาแม่ไปโรงพยาบาลเด้อมื้อนี้ว่าซั่น
ล้างตะเวนพุ่นน่ะเมื่อคืนนี่
เด้อ ว่าสิถามว่า
ว่าจะตอนตี 1 ก็เลยบ่ตอบ
นี่ล่ะ ลืมแนวชาร์จแบตนี่แหละ ว่าสิบอกฝากเก็บไว้แน่ ว่าสิว่า
นั่นจ้ะ ว่างอยู่หั่น
ครับ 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 โอเค ขอบคุณครับ ลืมไว้ว่านอยู่น้อง ลืมแนวชาร์จแบต ไปอีกบ่รอบนี้ ไปเที่ยวนำมินิอีกบ่
<laughs>
แม่น
โอ้ย จะส่งยากแท้ ทั้งสิดำนา
เด้อ
ดำนา ยายสิไปหลกกล้าสิเด้ เอาลำแพนจ้ะ
แปลงข้างๆ นี่เด้
นะ
สิได้ดำบ่เนี่ย
แม่นนี่ล่ะ ดำ
โอ้ แปลงนี่เห็นบ่
ยายสิไปหลกกล้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
โอ้ ยายสิไปหลกกล้า
จ้ะ สิเอาลำแพนไปถ่ายาย
ครับ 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 ผู้พี่ พี่น้อง FC ก็ถ่าเบิ่งอยู่เด้ว่า บ่ มันยามใดสิดำนะ แค่นี้นะ แต่ว่าถ่าอยู่
ถ่ากล้า กล้ามันบ่ทันได้พอหลกไหมจ้ะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ล่ะ
อ๋อ เอา โอเค โอเค พี่น้องรอติดตามเด้อ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งลงแขกดำนา บ่เป็นหยังดอก พี่น้อง FC พี่น้องอันสมาชิกเขาหลายอยู่ดอก ศรีนครินทร์ครับ ขอนแก่น นี่ครับ แปลงนาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา รอดำครับ เดี๋ยวรอยายเราไปหลกกล้ามาก่อน แล้วสิเอามาดำ สำหรับอาคาร อาคารซ้อมรำ อาคารอเนกประสงค์ ก็ตามที่บอสบอก เอ้ย ไม่ใช่ ก็ตามที่ผู้รับเหมาบอกครับ รอวัสดุอุปกรณ์ ต่อไปเป็นงานก่อ งานก่อฉาบครับ ภายในลูกๆ ก็ยังนอนอยู่นะครับ เงียบๆ แม่ครัวไปไหนเนาะ แม่ครัวกุ้งไปไหนเนาะ สงสัยไปซื้อของ โอ้ ยังอยู่นี่ อรุณสวัสดิ์จ้า เตรียมนึ่งข้าวบ่ นึ่งข้าว นึ่งข้าวบ่ซั่นดอก เตรียมนึ่งข้าวบ่ซั่นดอก
จ้า
โอ้ สาธุ เว้านำดีเถอะวะ ตื่นไปไหน ตื่นแล้ว ตื่นดีแล้ว
ถามว่านอนหรือยัง
ยังไม่นอนอีกเหรอ
ถามว่าตื่นยัง นอนหรือยัง
คือแข็งเลยวะ โอ้ แน่นอน แน่นอน เอาเวลาใดพักผ่อนมา เบิ่งสุขภาพร่างกายนำแหน่เด้อ นะ โอเค โอเค เอา สู้ๆ นี่เด้อพี่น้อง เรื่องรองเท้านี่ ผม ที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่าไอ้ชั้นวาง ผมแจ้งพ่อช่างไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็สิยิงเรื่องหาซ้อในการซื้อแบบ ซื้อไอ้เหล็กมาเฮ็ดให้ครับ ผมยิงเรื่องให้แล้วนะ นี่ครับ ทุกเรื่อง โอ้ ตื่นแต่เช้าแท้น้อ เตรียมน้ำบ่ครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม
แบกน้ำให้ลูกๆ
หมาไล่แมว สำหรับโครงหลังคานะพี่น้อง ที่พี่น้องถามมาว่า มันบ่มีความเอียง มันส่ำกันหมดบ่ ตามที่ผมย่างเบิ่งนี่ครับ สโลปจากหน้ามาหลังครับ แต่ว่าความเอียงยังบ่หลายปานใด เดี๋ยวพี่น้องก็มาจั่งมาเบิ่งกันว่า ถ้าเฮ็ดแล้วมันสิขังบ่ แต่ว่าผมว่าบ่น่าขังนะ น่าจะมีการไหลอยู่ แต่ว่าถ้าเอียงบ่หลายก็จะไหลช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่านี่ล่ะ ลงข้างหลังครับ ด้านหน้าจะสูงกว่าครับ ที่ผมมาย่างเบิ่งเนี่ย คือด้านหน้าสูงกว่าจักหน่อย แล้วก็เอียงลงมาข้างหลัง ข้างหลังจะต่ำกว่าจักหน่อยครับ มีความเอียงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องคอมเมนต์มาว่า หลังคา โครงหลังคาส่ำกัน มันสิระบายดีบ่ มันสิระบายได้บ่ ผมว่าได้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันโครงหน้ามันสูงกว่าอยู่ โครงหน้าสูงกว่า ผมคิดว่าช่างเพิ่นน่าจะคำนวณอยู่หรอกครับ เนาะ บ่น่าสิเฮ็ดส่ำกันหมดดอก นี่มัน คือเพิ่นเฮ็ดตามแนวเก่าเลยนะครับ แนวโครงสร้างเก่าเนี่ย มันไหลลงมาข้างหลังครับ ตัวหน้าจะสูงกว่าครับ บ่น่ามีปัญหาพี่น้อง แต่ว่าถ้าไหลลงมาข้างหลังแล้ว เราก็ต้องมาเบิ่งอีกทีว่าสิระบายลงจั่งใด มันน่าจะเฮ็ดร่องน้ำหรือลงสาพุ้นเนาะ สาด้านหลัง เดี๋ยวจั่งอนาคตเป็นจั่งใด เดี๋ยวพี่น้องจั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง แต่ว่าสโลปแน่นอนพี่น้อง สโลปครับ สโลปเอียง เอียง มีความเอียงอยู่ หน้าสูงหลังต่ำครับ โอเค ที่พี่น้องคอมเมนต์มา ผมก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งแล้วเด้อ คอนเฟิร์มทุกจุด พามาเบิ่งทุกจุดที่ว่ามีคอมเมนต์ครับ ครับ ครับ บ่น่ามีปัญหา บ่น่ามีปัญหา โอเคอยู่ดอก เอียง ลาดเอียงลงไปด้านหลัง ครับ ตอนแรกเบิ่งจากมุมกล้องอาจจะประเมินด้วยสายตาว่า เออ มันส่ำกันนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งหน้างานจริงคือมันสโลปอยู่ มันเอียงอยู่ ครับ ทางพุ้น ห้องพัก ทีมงานรถแห่ลำเพลิน ลำแพนเต้ยสะเดิด กับนักดนตรีวงใหญ่ก็น่าจะมาอยู่พี้นะ ผมคิดว่านะ ครับ เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มก่อนว่า ซอสิมีทำพิธีอิหยังก่อนเข้าบ่ ขึ้นบ้านใหม่นะ ก่อนอยู่เพื่อเป็นสิริมงคลเนาะพี่น้องเนาะ ห้องนี้คือเปิดไว้เนาะ หาฝนตก ฝนสาด กุญแจคือบ่ครบทุกห้องเนาะ บัดนี้เนาะ ห้องแรกคือบ่มีกุญแจ อีกอย่างหนึ่งควรจะมาเก็บกุญแจไว้ นี่ล่ะ ย้านหาผู้นั้นผู้นี้มาถอดไป เขาอาจจะบ่ได้ต้องการ มันอาจจะบ่มีคุณค่าดอก อ๋อ ล็อกไว้ แสดงว่าเก็บของ น่าจะมีคนเก็บไว้ หาผู้นั้นผู้นี้มาดึงไปก็เลยสิเสีย น่าจะมีคนมาเก็บไว้นะ กุญแจว่า นี่ครับ อันนี้ความกังวลของผมซื่อดอก ย้านมันเสีย ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เห็น โอ้ บรรยากาศดีแฮงเลยพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาสัมผัสเบิ่ง มื้อเปิดวงมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่เคยมาเห็นอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับ ถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งช่วงเช้าๆ จักหน่อย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจในการถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ